เรามาทำเมนูปลานิลทอดผัดผงกะหรี่ครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในห้องครัวที่พร้อมกับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาหารที่เราทาน และก็เมนูง่ายๆที่ไม่ต้องเป็นเชฟก็ทำกันได้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันนะครับ สำหรับวันนี้มีเมนูปลานิลอร่อยๆกับกลิ่นหอมของผงกะหรี่มาฝากกันครับสักครู่เดียว ผงกะหรี่นะครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียซึ่งคำว่าคารีในภาษาอินเดียนะครับก็แปลว่าน้ำแกงนะครับน้ำแกงนี้ก็ทำมาจากเครื่องเทศในหลายๆอย่างเลยทีเดียวซึ่งก็มีรสชาติและก็มีกลิ่นค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเลยทีเดียวนะครับ ผงกะหรี่ก็มักจะมาปรุงอาหารกับเนื้อสัตว์หลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นปลาหมูไก่หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้อาหารมื้อนั้นกลายเป็นรสชาติที่มีความเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้เราปลานิลมาปรุงกับผงกะหรี่เรามาทำเมนูปลานิลทอดผัดผงกะหรี่ครับเรามาเริ่มดูองค์ประกอบต่างๆของเมนูนี้กันเลยนะครับเริ่มกันที่ ปลานิลครับเนื้อปลานิลนี้ก็จัดการแล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาคลุกกับเกลือนะครับแล้วก็คลุกกับแป้งข้าวโพดนะครับเพื่อที่จะเอาไปทอดก่อนที่จะมาผัดนะครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ สำหรับองค์ประกอบต่อไปนะครับก็คือองค์ประกอบที่จะมาทำน้ำผัดผงกะหรี่นะครับเริ่มต้นด้วยผงกะหรี่ครับผงกะหรี่นี่ก็ประมาณสัก5 กรัมนะครับ1ซองเล็กๆนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ พริกไทยขาวประมาณ1ช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะกว่าๆนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับไข่ไก่2ฟองแล้วก็นมจืดนะครับอีกประมาณ150 มิลลิลิตรนะครับก็ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะรวมกันผสมให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปผัดเป็นน้ำผงกะหรี่นะครับเรามาดูองค์ประกอบที่เหลือครับ องค์ประกอบสุดท้ายนะครับก็คือส่วนผักต่างๆที่จะมาใส่สำหรับเมนูนี้ครับเริ่มกันที่ต้นหอมซอยครับแล้วก็ใบขึ้นช่ายเด็ดเป็นใบๆมานะครับแล้วก็หัวหอมครับซอยเรียบร้อยแล้วกระเทียมสับเพื่อที่จะผัดเป็นตอนแรกนะครับแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้านะครับสำหรับที่จะประดับในช่วงท้ายก็คือจะซอยเป็นแว่นๆหรือจะซอยเป็นเส้นๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มผสมน้ำผงกะหรี่กันเลยครับ เราเริ่มต้นกันด้วยผสมทุกอย่างในชามอ่างใบนี้เลยครับเริ่มที่ตัวนมสดเลยครับ หลังจากนั้นไข่ไก่ครับ2ฟอง พริกไทยนะครับพริกไทยขาว ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยอีก1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะครับ และสุดท้ายก็คือผงกะหรี่ครับ หลังจากนั้นตีทุกอย่างให้เข้ากันครับ เมื่อเราคนทุกอย่างจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ก่อนครับแล้วเรามาเตรียมเนื้อปลากันต่อครับ สำหรับเนื้อปลานะครับเดี๋ยวเราจะหมักเนื้อปลาด้วยเกลือก่อนเพื่อที่จะลดความคาวของตัวปลาครับ หลังจากคลุกปลาเรียบร้อยแล้วใส่แป้งข้าวโพดได้เลยครับ จากนั้นผมจะโรยผงกะหรี่ที่เหลืออีกสักนิดหนึ่งเข้าไปในเนื้อปลานะครับ ปล่อยปลาหมักทิ้งไว้สักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันเลยครับ น้ำมันในหม้อทอดเริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทอดปลากันเลยครับ เราจะทอดเนื้อปลาไปเรื่อยๆนะครับให้เนื้อปลาเหลืองเกรียมเกือบไหม้ครับแล้วเราค่อยเอาปลาขึ้นมาครับ ตอนนี้เราได้เนื้อปลาที่เหลืองเกรียมเกือบไหม้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอาปลาขึ้นได้เลยครับ เมื่อเราได้ปลาทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราพักปลาทอดไว้ก่อนแล้วเรามาตั้งกระทะผัดผงกะหรี่กันครับ เมื่อน้ำมันในกระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับเริ่มเจียวกระเทียมกันได้เลยครับ เราเจียวกระเทียมให้หอมสักครู่นะครับแล้วเตรียมใส่หัวหอมได้เลยครับ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำพริกเผาครับ เมื่อผัดทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะครับก็ใส่น้ำผงกะหรี่ที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ เราคนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไข่ข้างในจะเริ่มสุกขึ้นมาเรื่อยๆลดไฟลงนิดนึงก็ได้ครับ หลังจากที่ไข่เริ่มเป็นตัวแล้วนะครับก็ใส่ต้นหอมซอยได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยใบขึ้นช่ายครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกแดงชี้ฟ้าครับ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาทอดได้เลยครับ และเมื่อคลุกทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะครับก็ตักใส่จานได้เลยครับ แปลนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ครับปลานิลทอดผัดผงกะหรี่ครับเมนูอร่อยๆจากเนื้อปลานิลแล้วก็กลิ่นหอมของผงกะหรี่ด้วยนะครับเมนูนี้ทำไม่ยากจริงๆเรามาแต่งหน้าอีกนิดนึงครับ มีพริกแดงนะครับที่ซอยเรียบร้อยแล้วเติมอีกสักนิดนึงแล้วก็ปิดท้ายด้วยยอดขึ้นช่ายครับวางไว้ด้านบนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ หวังว่ารายการนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ชอบหรือไม่ชอบยังไง เขียนคอมเมนต์พูดคุยแนะนำรายการติชมกันได้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์ม ฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับ ที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆ เมนูดีๆ มาแบ่งปันให้กันนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกับลุงน้ำทำครัวได้ใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันทุกคน ลุงน้ำทำครัว สวัสดีครับ